สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดภูม่านฟ้า จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดในภาคอีสานนะคะ ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจมากมายหลายแห่ง มีทั้งธรรมชาติ ศาสนสถานต่างๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึง สถาปัตยกรรมนะคะ วันนี้เราเลย มีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวก็คือบุรีรัมย์มาแนะนำนะคะ ก็คือวัดภูม่านฟ้านะคะ ซึ่งเป็นวัดที่สวยและคุ้มค่าแก่การไปเยือนนะคะ แต่ว่าที่นี่จะมีอะไรที่น่าสนใจและก็มีความพิเศษอย่างไรบ้างนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ วัดภูม่านฟ้าอยู่ที่ไหนนะคะ วัดภูม่านฟ้าของเรานะคะ ก็หรือสำนักสงฆ์ พุทธศิลาภูม่านฟ้านะคะ ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ โดยเดินทางจากแยกไฟแดงนางรองไปทางอำเภอชำนิประมาณ 10 กิโลนะคะ ก็จะสังเกตเห็นป้ายบอกอยู่นะคะ เดินทางไปอีก 1 กิโลเมตร ก็จะถึงตัววัดนะคะ นี่ก็เป็นสถานที่นะคะ ทางเข้านะคะ ก็จะเป็นสะพานนาคนะคะ ซึ่งก็มีนาคที่จะเห็นว่ามี โคนแกะสลักนะคะ ทั้งหมด นะคะ หลายนะคะ จะบอกว่าหลายตนด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นทางที่เชื่อมระหว่างสวรรค์กับ โลกมนุษย์นะคะ นี่ก็เป็นสะพานนาคนะคะ ก็จะเห็น พญานาคนะคะ พญานาคนะคะ ซึ่งก็ที่เห็นอยู่นะคะ คือแกะสลักเสร็จแล้วนะคะ ก็คือนาคกับการกำเนิดอาณาจักรของขอมโบราณนะคะ นาคก็ เป็นตำนานเมือง อุษาคเนย์ที่เก่าแก่ แล้วก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของการผสมผสานทางวัฒนธรรมอินเดียกับวัฒนธรรมดั้งเดิมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ คือตำนานการเกิดของอาณาจักร ฟูนันนะคะ ซึ่งก็มีหลักฐานเล่าขานสืบเนื่องกันยาวนานจนถึงปัจจุบันนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะ การแกะสลักนาคนะคะ ว่า มีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ จะเห็นว่าข้างหลังนะคะ เป็นธรรมจักรนะคะ สำหรับ การแกะสลักนาคนะคะ ก็ สะพานนาคราชของเรานะคะ ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญนะคะ ในสถาปัตยกรรมนะคะ ของปราสาทขอมโบราณในสมัยพุทธศตวรรษที่ 17 ซึ่ง ทำหน้าที่เป็นสะพานศักดิ์สิทธิ์เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และสวรรค์ แสดงถึงความเชื่อเรื่องอาณาจักรในศาสนาฮินดูแล้วก็ศาสนาพุทธของเรานะคะ โดยมีลักษณะเป็นสะพานหินมีราวสะพานเป็นลำตัวพญานาคนะคะแผ่ซึ่งแสดงถึงการเป็นตัวแทนของสายรุ้งแล้วก็สัญลักษณ์แห่งสายน้ำความอุดมสมบูรณ์นะคะ ลักษณะและความสำคัญนะคะ ของนาคของเรานะคะ ก็เป็นสะพานเชื่อมโลกนะคะ สะพานนาคนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวงสวรรค์นะคะ หรือโลกของเทพเจ้านะคะ ตามคติความเชื่อเรื่องจักรวาลวิทยานะคะ แล้วก็ทำด้วยหินทรายนะคะ ก่อสร้างด้วยหินทราย มีผังเป็นรูปกากบาทแล้วก็ยกพื้นสูงนะคะ พญานาคของเรานะคะราวบันไดก็ทำด้วยลำตัวพญานาคชูคอแผ่ทางทานออกไปทั้งสี่ทิศนะคะ นี่นะคะ ก็จะแผ่ไปทั้งสี่ทิศนะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะมีช่างกำลังแกะสลักนะคะ ก็จะแผ่ไปทั้งสี่ทิศนะคะ แล้วก็ที่เราเห็นอยู่นะคะ ไกลๆก็จะมีพญานาคอีกนะคะ ลักษณะแห่งสายรุ้งแล้วก็สายน้ำนะคะ พญานาคราชก็เป็นสัญลักษณ์ของสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์ และถูกเปรียบดั่งสายรุ้งที่เชื่อมระหว่างพื้นดินกับท้องฟ้านะคะ รูปแบบศิลปะก็จะเป็นลักษณะเฉพาะตัวแบบศิลปะแบบพิมาย ซึ่งเป็นการผสมผสานกับศิลปะของโบราณแบบนครวัดนะคะ ความเชื่อแล้วก็นัยยะนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในความเชื่อโบราณ พญานาคก็เป็นสัญลักษณ์ของน้ำซึ่งเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ของพืชผลทางการเกษตรนะคะ การเดินทางสู่สวงสวรรค์นะคะ การเดินบนสะพานนาคราชนะคะ เปรียบเสมือนการก้าวข้ามจากโลกมนุษย์เข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของปราสาทสะพานนาคราชพบได้ในปราสาทหินหลายแห่ง เช่น ปราสาทหินพนมรุ้งและปราสาทพิมาย ซึ่งเป็นศูนย์กลางของศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ สะพานนาคราชตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของทางเข้าโคปุระทางทิศใต้ สร้างด้วยหินทราย มีผังเป็นรูปกากบาทนะคะ กว้าง 4 เมตร ยาว 31.7 นะคะ สูง 2.5 นะคะ ราวก็สะพานก็ทำด้วย ลำตัวนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นราวสะพานนะคะ ที่บอกไปนะคะ ก็จะทำเป็นลำตัวนะคะ ของนาคนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์นะคะ กับสวงสวรรค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทางนะคะ ทางเดินเข้าไปนะคะ ที่เราจะเข้าสู่นะคะ วัดภูม่านฟ้านะคะ หรือบริเวณด้านหน้านะคะ ของมหาปราสาทนะคะ นี่ก็จะเห็น อันนี้ก็จะเป็นการแกะสลักหินนะคะ ซึ่งเป็นหินทรายอย่างที่ได้เล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็น4ทิศนะคะสำหรับนาคราชของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ตนที่ เสร็จแล้วนะคะของนาคราชนะคะ นี่ก็เป็น นาคราช7เศียรนะคะ ซึ่งก็ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ นาคราช7เศียรของเรานะคะ แล้วก็ลำตัวนะคะ ก็จะ ยาวเลยนะคะ หินที่ใช้จะบอกว่าหิน ทราย ใหญ่มากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ เป็นน้ำนะคะ ซึ่ง ได้หันหน้าออกไปทั้ง4ทิศนะคะ อย่างที่ได้บอกกล่าวเอาไว้นะคะ ก็จะบอกว่าสะพานแห่งนี้ก็ถนนนะคะ ถนนหรือว่าทางเชื่อมสะพานก็คือกว้างมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นทางเข้าสู่วัดภูม่านฟ้าของเรานะคะ ซึ่งเราก็จะ เข้าไปนะคะ ภายในวัดภูม่านฟ้าของเรา แล้วก็หินนะคะ หินที่ต่อกัน ก็เป็นหินที่มี ความชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ในการที่จะทำฐานลงมาแล้วก็แกะสลักแบบนี้นะคะ แล้วก็หินที่ใช้เราก็ต่อกันแบบนี้เลยนะคะสำหรับหินที่เราใช้นะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีองค์เป็นองค์พระปราง3ยอดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปดูองค์พระปราง3ยอดกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มีคนมาตัดหญ้านะคะ วันนี้ เสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะคะ ก็มีคนมาตัดหญ้า เดี๋ยวเราอันนี้ก็คือด้านหลังของ องค์พญานาคนะคะ ก็ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นองค์พญานาค7เศียรนะคะ องค์พญานาค7เศียรของเรานะคะ แบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเราจะ พาทุกท่านไปดูองค์พญานาค7เศียรกันว่า เป็นอย่างไรนะคะ บริเวณด้านหน้านะคะ นี่ก็เป็นองค์พญานาค7เศียรของเรา โอ้แบบว่า อันนี้ก็ฝากติดตามช่อง ชมวัดฟังธรรมด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบ๊ายบาย สวัสดีนะคะ